ที่ตัดสินใจมาก็คือ คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดนะ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะมาดีหรือไม่มาดีมาเลยครับ โอเคเลยครับ
สวัสดีครับผมนะครับนิวจาก KAP Network นะครับผมวันนี้ครับผมก็อยู่กับหน้าห้องคอร์สอบรม Ubiquiti นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของการพักเบรกนะครับผมก็เลยจะมาสัมภาษณ์นะครับลูกค้าแต่ละท่านนะครับว่าที่มาอบรมคอร์สนี้นั้นได้ความรู้อะไรกันบ้างนะครับรู้สึกอย่างไรนะครับวิทยากร train ดีไหมแล้วก็มีความประทับใจต่อ KEF อย่างไรนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ใน งานคอร์สอบรม Ubiquiti ของ KEF นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะมาขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดหน่อยนะครับว่า เหตุใดถึงสนใจที่เลือกจะมาเรียนอบรมคอร์สนี้ครับ มีความสนใจอย่างไรครับ
ครับผมเนื่องด้วยว่าทาง iDev นะครับก็ได้มีการใช้ Product Line ของ Ubiquiti ในส่วนของ UniFi เป็นจำนวนมากอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้ก็เรื่องของการตั้งค่าก็ยังพอใช้งานในระดับหนึ่ง ทีนี้เมื่อมีคอร์สอบรมคอร์สนี้เราก็พยายามที่จะเจาะลึกการตั้งค่าลงไปเพิ่มขึ้นเพื่อการให้บริการให้กับทางกลุ่มลูกค้านั่นเองครับ
ครับผมจากที่ได้มาเลือกเรียนอบรมคอร์สนี้แล้วนะครับลูกค้าได้ประโยชน์หรือความรู้อะไรบ้างครับแล้วสามารถนำไปใช้งานจริงได้อย่างไรครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่รู้จักในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Ubiquiti เนี่ยก็ที่ได้มารู้จักเนี่ยก็คือเรารู้จักทางเพจของ
ครับ
KEF นะครับ KEF Engineer นะครับ
ครับ
ก็เลยเกิดสนใจนะแล้วพอมาอบรมเนี่ยก็ได้ทำให้รู้ว่าไอตัว Access Point หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของUbiquiti เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยคิดว่าถ้าในการ ซื้ออุปกรณ์ครั้งต่อไปคือตัวนี้ก็อาจจะเอามาพิจารณาในอันดับต้นๆครับผม
หลังจากที่เลือกเรียนอบรมคอร์ส Ubiquiti นี้แล้วนะครับรู้สึกยังไงแล้ววิทยากรบรรยายดีไหมให้ความรู้ดีไหม
ครับก็ในส่วนที่ วิทยากรได้สอนมาก็ได้ทริคใหม่ๆเยอะจากที่นี่ครับ
ครับแล้วลูกค้ามีความประทับใจอย่างไรเกี่ยวกับบริษัท KAP Network บ้างครับที่จัดกิจกรรมอบรมคอร์ส Ubiquiti แบบนี้ให้
ดีครับก็อยากให้จัดเรื่อยๆครับผม ได้นำความรู้กับงานที่ทำอยู่ครับผม
อืมความประทับใจอะเหรอครับมันคือดีสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นใหม่ด้วยหรือว่าคนที่กำลังใช้อยู่แล้วยังไม่รู้ว่า config แบบไหนคือถูกต้อง อันนี้ที่ตัดสินใจมาก็คือ คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดนะใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะมาดีหรือไม่มาดีมาเลยครับโอเคเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมนะครับหลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ลูกค้าแต่ละท่านมานะครับเขาก็บอกกันมาว่าได้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับวิทยากรบรรยายดีนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาอบรมอีกนะครับครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของคอร์สอบรม Ubiquiti ในวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่พลาดไปนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับคอร์สดีๆและฟรีแบบนี้นะครับยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage KAP Network ครับ KAP Network ครบจบ ในที่เดียว อย่าพลาดการติดตามแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ